เอาไหนดูหน่อยซิวันนี้มีข่าวอะไรมั่ง โอ้โห ตัวละครฟ้าสี่มึงสร้างได้สุดยอด เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย Black Ops 3 เปรียบเทียบระหว่าง gen ที่แล้วกับ gen ปัจจุบัน ไหนลองดูหน่อยสิ Xbox One Xbox 360 Xbox 360 Xbox One Xbox 360 มึงแน่ใจนะว่านี่มันเกมเดียวกันนะ สวัสดีครับ นี่คือทีมงาน Black Ops 3 นะครับ คือ เราก็โดนบอสของเราเนี่ยปลุกมาตั้งแต่ตอนตี 3นะครับ คือเรา ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเราสร้างเกมเสร็จแล้วเรา ถึงเวลาพักผ่อนของเราแล้วนะ แต่แบบ พอเกมออกมาปุ๊บ โอ้โห แบบเราโดนคนวิจารณ์แบบเละเทะเรื่องกราฟิกเลยครับ เราเลยต้องมาแถลงไขนิดหน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบว่า มันมีอะไรที่ ทำไมมันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะครับมา อ้าวว่าไงนะ มันโทรมาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวผมคุยเองแล้วกันรอบนี้ ฮัลโหลสวัสดีครับ มึงสร้างเกมเล่นเองแล้วไหมไอ้เหี้ยกูสร้าง Call of Duty นะเว้ยไม่ได้สร้างบิ๊กลิก แม่งไม่ยอมซื้อเครื่องใหม่เล่นเองยังเสือกมาด่ากูเรื่องกราฟิกเว้ย อุ้ยลืมปิดไมค์ โทษทีนะครับเมื่อกี้นี้มีปัญหานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าการเปรียบเทียบเป็นไงบ้างนะครับว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ครับมาไหน อันนี้คือเป็นฉากแรกนะครับเรา ตอนแรกเนี่ยเราสร้างในเวอร์ชัน Xbox One เนี่ยเราสร้างมาดีมากคือเราแบบโอ้โหต้นไม้อะไรสวยอลังการแต่แบบ คือเวอร์ชัน360เนี่ยเรา คือผมต้องบอกว่าเรามีปัญหาเรื่องคนสวนนิดหน่อยคือคนสวนของเราเนี่ยมันเขาแบบว่า เขาลืมไปว่าตอนที่เขาสร้างในเวอร์ชันตอนที่เขาปลูกพวกต้นไม้พวกนี้ในเวอร์ชัน Xbox One เนี่ย เขาลืมไปว่าปุ๋ยเนี่ยมันใส่ขนาดไหนแล้วก็การพรวนดินเนี่ยต้องพรวนขนาดไหน เขาเลยมีปัญหาเรื่องการสร้างการตะปลูกต้นไม้อย่างมากนะครับ เราคิดว่าเราทำหินได้ดีนะในเวอร์ชัน360เนี่ยเราลองสังเกตดู คือหินมันจะเหลี่ยมๆดีกว่า Xbox One นะ แต่ว่าต้นไม้เนี่ยเราต้องขออภัยจริงๆคือมันมีปัญหาเทคนิคด้านการ พรวนดินนิดหน่อยนะแบบคือมันพรวนดินแล้วมันแบบ มีปัญหาจริงๆอ่ะ ปุ๋ยเราใส่น้อยไปหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะเราต้องกลับไปถามคนสวนก่อน คือเรามีปัญหากับคนสวนเยอะมากนะครับระหว่างที่เราทำ แบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราจะขอข้ามมาหน่อยนะครับ เราไม่ค่อยโดนตีเรื่องนี้เท่าไหร่อันนี้มันจะทำได้ดีอยู่นะครับ โอเคฉากแลบตรงนี้เนี่ยในเวอร์ชัน Xbox One เนี่ยเราทำได้แบบอลังการงานสร้างมากนะ คือโอ้โหเครื่องนี้ผมไม่แน่ใจมันคือเครื่องอะไรมันคือเครื่องถ่ายเอกสารหรือเปล่าไม่น่าใช่นะ เห็นกระดาษปลิวๆแต่คิดว่าคือมันเป็นแลบที่แบบทันสมัยล้ำสุดๆนะครับ ทีนี้เนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าในเวอร์ชัน Xbox One เนี่ยเราได้ทุ่มงบไปเยอะมากแล้ว นั่นแหละครับอย่างที่เห็นคือเวอร์ชัน360เนี่ยเราไม่มีงบในการสร้างแลบแบบเมื่อกี้แล้วเราเลยเอา เหมือนกับเราเอาไอ้ฟิวเจอร์บอร์ดสีส้มๆเนี่ยมาแปะไว้นะครับเรา คือเราไม่มีงบจริงๆนะครับเราเลยต้องทำอย่างนี้นะครับ แม้แต่เครื่องตรงนี้เนี่ยสังเกตดีๆว่ามันใช้ได้ในเวอร์ชัน Xbox One นะ แต่เวอร์ชัน360เนี่ยเรา คือมันแบบว่ามันใช้ไม่ได้เราจริงๆเราซื้อของมือสองแบบพังมาแล้วนะเราขอโทษจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจนะครับ ส่วนเครื่องตรงกลางนี่ก็ด้วยนะครับเราอันนี้เราก็ซื้อของที่มันพังแล้วมาเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรนะเราใส่ใจทางด้าน Xbox 360 สุดๆเราได้เอาไอ้กระดาษที่ลอยๆสังเกตดีๆนะครับเรา สังเกตว่าเวอร์ชัน Xbox One นี้มันจะมีกระดาษลอยๆนะแต่เราตัดทิ้งในเวอร์ชัน360แหละ คือเราใส่ใจไงเราใส่ใจว่าคนเล่นมันต้องแบบ มี เห็นวิสัยทัศน์อะไรดีๆใช่ไหมเราเลยตัดทิ้งไปเลย โอเคเรามาดูฉากต่อไปนะครับอ๋อฉากนี้ คือตอนแรกเนี่ย เราซื้อรถมาเนี่ยโอเคมันในเวอร์ชัน Xbox One เนี่ยมันเป็นรถที่ดีมาก คือเป็นมือหนึ่งอย่างดีแต่ นั่นแหละครับคือเวอร์ชัน360เนี่ยเรา ตกลงกับคนขายรถมือสองของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาลืมบอกไปว่ามันไม่มีไฟท้ายรถนะตอนนี้เราซื้อแบบไม่ยอมบอกนะครับมันโกงเรานะเอาง่ายๆเนี่ยครับก็เลยไฟท้ายก็เลยหายไปนะแต่ไม่เป็นไรมันก็พวกคุณคงจะไม่ทันสังเกตเท่าไหร่นะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ส่วนตรงด่านฟ้าเนี่ยสังเกตว่ามันก็ไม่มีเหี้ยอะไรเหมือนกันนะครับคือ อันนี้ผมยอมรับว่าเราไม่มีงบในการวางพวก object อะไรต่อแหละ คือเราไม่รู้จะวางไงต่อเพราะเราไม่มีเงินจริงๆนะมันก็หมดไปตั้งแต่ Xbox One แล้วนะ อ๋อใช่ถ้าคุณสังเกตดีๆนะ ไม่ได้ไอ้ตรงบันไดเนี่ยก็มีปัญหานะครับคือเรา ยังไงเดี๋ยวเราไม่มีเงินในการซื้อไฟมาติดบันไดตรงนี้แล้วเรา จบแล้วชีวิตเรา เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา อันนี้อาจจะไม่ทันสังเกตกัน โอเคเรามาดูฉากต่อไปนะครับฉากนี้โอ้อันนี้ทะเลทรายโอ้โหเรา ไปหา location มาดีมากเรามีทั้งทะเลทรายแบบว่าเป็น เหมือนกับ พายุฝุ่นอะไรเงี้ย พายุทะเลทรายอะนะ มีแบบมีนกบินไปบินมาด้วยใช่ใช่เฮ้ย นี่เห็นว่ามีนกบินไปบินมาสวยงามมาก นี่เนี่ยเราเล็งเห็นว่าเวอร์ชัน360เราต้องทำให้มันแบบเจ๋งขึ้นให้มันดีขึ้น เราเลยตัดทั้งนกทั้งทรายทิ้งไปเลยนะครับเราคิดว่า ถ้ามีมันอาจจะรบกวนสายตาคนเล่นหรืออะไรแบบว่าเราอยากจะให้มันเล่นแบบจริงจังจริงจังไงเราใส่ใจนะเนี่ยที่เราตัดนี่เราใส่ใจนะเนี่ยนี่คนเล่นอย่าเข้าใจผิดนะครับที่เราตัดไปนี่คือเราใส่ใจคนเล่นมาก เนี่ยเราเลยตัดทิ้งเลยเนี่ยนกอะไรเอ้ยไม่มีนกเราตัดทิ้งครับนกอะไรมันขวางตาครับคุณจะเล่นกันได้ไงเฮ้ย คุณเล่นแม่งก็ต้องเจอกันตัวตัวดิมานกนึกอะไรมันก็ขวางตาคนเล่นหมดนะเราตัดทิ้งไปเลย นี่ สังเกตว่า ก็ไม่มีอะไรครับเราก็ เรียกว่าเราใส่ใจจริงๆนะ อ๋ออันนี้เอาไอ location นี้ คือตอนแรกเราก็สร้าง คือในเวอร์ชัน Xbox One เราสร้างมาอย่างสวยงามมาก ทีนี้เนี่ยเรามีปัญหานิดหน่อยทางด้าน ซื้อหินมาวางตรงพื้นเนี่ยเราลืมไปว่าคนสวนเราแบบว่าซื้อหินมาผิดหรือยังไงไม่รู้ มันแบบมันเล็กมากแล้วมันน้อยเกินไปด้วยเราเลยเนี่ยพยายามเกลี่ยๆให้มันเท่าๆกัน นะให้มันสมดุลกันหน่อย เพราะแล้วอีกอันหนึ่งด้วยคือเรามีปัญหาเรื่องการสร้างหินตรงนี้ด้วย ตอนแรกเราสร้างหินตรงนี้แบบสวยงามมากแล้ว พอเวอร์ชัน360เนี่ยเราทำไม่ทันจริงเราเลยทุบแม่งไปเลยนะ คือตอนแรกเราสร้างใกล้เสร็จแล้วล่ะแต่แบบ เราคิดว่าเฮ้ยถ้าเราทำไม่ทันทำไงดีวะเราเลยทุบไปเลยให้มันแบบเนี่ยเนียนๆเกลี่ยๆเงี้ยเนียนไปเลยเนี่ย เห็นเปล่าเฮ้ยเนียนๆเงี้ยดีนะครับดี ธรรมชาติดีนะ ก็อย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าต้นกระบองเพชรเราจะหายไปด้วยหรือเปล่าอ๋อใช่ใช่ คือแบบว่าลูกชายของทางทีมงานคนหนึ่งเขา ตอนเวอร์ชัน Xbox One เขาแบบ ตอน Xbox One โอเคมันวางตรงนั้นดีๆเว้ยแต่ว่าเวอร์ชัน360เนี่ยคือลูกชายทีมงานเราคนหนึ่งเนี่ยมัน ไม่รู้ไปทำในท่าไหนมันไปเล่นต้นกระบองเพชรจนเน่าไปหมดเลย เราเลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเราเอาออกได้ไหมเราต้องเอาออกเพราะว่าถ้าจะให้มันเละๆอยู่ในฉากนี่คงไม่ไหวเราเลยเอาออกไปเลย นะมันก็เลยกลายเป็นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เรา ครับต้นไม้เราก็อย่างว่าแหละจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่กระบองเพชรนะแม่งหายหมดเลย หายหมดทุกฉากเลยนะครับแต่ คือ ลูกชายของทีมงานเรามันเล่นมากเกินไปนะ โอเคนะครับเรามาฉากต่อไปดีกว่านะ อ๋อฉากนี้เราจำได้เราถ่ายเป็นแบบว่า มีกระต๊อบอยู่ตรงนี้แต่ว่า คือเวอร์ชัน Xbox One เนี่ยเราสร้างกระต๊อบไว้ดีมากแล้ว เนี่ยอย่างที่เห็นคือเวอร์ชัน360เราไม่มีเงินในการเอาสร้างหลังคาระหว่างที่เราสร้างมันผิดพลาดนิดหน่อยเราเลย ไปเอาไม้ที่ไหนมารู้มาแปะแปะให้มันแบบว่าพอจะอยู่ได้นะก็เลยกลายเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันมีปัญหาอีกแล้วคือไอ้คนสวนเนี่ยผมบอกเลยไอ้นี่มันฉากเดิมนะครับคือเรามีปัญหาคนสวนจริงๆคือเนี่ยมันเอาอีกแล้วมันปลูกต้นไม้มันปลูกพลาดอีกแล้วนะครับเราก็บอกหลายครั้งแล้วว่าใส่ปุ๋ยให้มันดีๆหน่อย เนี่ยแม่งอะไรเป็นเงี้ยนะครับก็จริงๆเราไม่ได้เอาต้นไม้หรอกไอ้ตรงนี้จริงๆมันเหมือนกับ เหมือนเอาผักมาโรยหรืออะไรมากกว่าเพราะว่ามันไม่ใช่ต้นไม้จริงๆนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะสังเกตดูดีๆว่ามันเหมือนกับว่า ต้นไม้มันจะแบบ อ๋อหินใช่หินเราทำดีหินเราทำดี โอ้ฉากนี้เยี่ยมมากคือตอนแรกเนี่ยเราซื้อรถมาเนี่ยเราซื้อรถหุ้มเกราะมาเนี่ยมันก็โอเคมันดีเลยแบบโอ้โหของดีเลยนะครับตอนที่เราทำในเวอร์ชัน Xbox One นะแต่แบบ คือพอเราพอร์ตนั่นแหละอย่างที่คุณเห็นก็คือว่า เรามีปัญหาเรื่องงบนิดหน่อยในการซื้อรถหุ้มเกราะเมื่อกี้นะเราเลย ไปหารถตู้แถวหน้าปากซอยแถวหน้าบ้านมา วางแปะแทนนะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเรา เรียกว่าใส่ใจนะเรา เลยเอารถสปอร์ตมาวางแทนได้ไงนี่รถสปอร์ตนะเนี่ยสังเกตดิ นี่เวอร์ชันเก่าเนี่ยโหเห็นไหมรถธรรมดานี่โอ้เราเปลี่ยนเป็นรถสปอร์ตครับนี่เราใส่ใจนะครับ ถึงแม้ว่า เราจะไม่มีงบในการซื้อรถหุ้มเกราะ2คันนี้แล้ว เปลี่ยนกลายเป็นรถตู้แทนแต่เรา ใส่ใจครับเราใส่ใจเราใส่รถสปอร์ตแทนนะครับ อ๋อแล้วก็อาจจะมีคนหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ตอนแรกมันมีหิมะแล้วทำไมพอมาเป็น360มันไม่มีหิมะ คือจริงๆมันเหมือนจะเป็นที่เดียวกันนะแต่จริงๆเราถ่ายคนละ location เรา เนื่องจากว่าเรามีปัญหานิดหน่อยเราเลย ต้องย้ายไปถ่ายที่ประเทศไทยแทนมันก็เลยไม่มีหิมะนะครับเราคือมันมีปัญหาจริง โอ้ฉากนี้ คือฉากนี้ตอนแรก เราวางดีมากเรามีโอ้โหมีลิฟต์มี จอ LED อะไรนี่มีเครื่องอะไรด้วย รอยกระสุนเพิ่มความสมจริงสุดๆยังมีแก๊สด้วยนะโอ้โหแบบ ข้างหลังในฉากมันอย่างดีนะครับ ทีนี้เนี่ย นั่นแหละอย่างที่คุณเห็นคือเวอร์ชัน360เนี่ย ไอฉากแบบว่า เราก็เหมือนเดิมครับคือเราไม่มีงบในการสร้างแม้แต่ลิฟต์เรายังไม่มีเลย เราเลยเอามาแปะแปะเหมือนเดิมนะครับแปะแปะมันเข้าไป ไอ้ตรงจอนี้ถ้าคุณสังเกตดีๆนี่มันไม่ขยับเลยนะคือจริงๆเรา เหมือนกับเราสร้างรูป fake ขึ้นมาเราเหมือนกับเรา paint สดๆเลย เนี่ยเรา paint เป็นรูปเนี่ยแล้วเราก็วางไว้ นะ ส่วนไอ้สองอันนี้นี่ แหมพูดไปว่ามันก็อายนะคือเรา ซื้อมาจากร้านขายเศษเหล็กแถวบ้านแล้วเอา มาประกอบกันให้มันแบบว่าให้มันเสร็จไปอ่ะแบบคือจริงๆคือมันใช้ไม่ได้แหละนะถ้าให้ผมพูดจริงๆอ่ะ เนี่ยต่างกับเวอร์ชัน Xbox One มากมันใช้ได้ นะคือเรามันเปิดไม่ได้ซ้ำไปนะเวอร์ชัน360ไอเครื่องสองอันเนี้ย เนี่ยมันเปิดไม่ได้มันจอดำตลอดแหละ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเปิดได้บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้คือมันเราไม่มีงบจริงๆนะ เป็นไงครับการแถลงไขของเราถือว่าเคลียร์กันไปแล้วนะ ก็อย่าลืมไปซื้อเวอร์ชัน Xbox 360 เลยนะครับเพราะว่าเราก็ใส่ใจไม่แพ้เวอร์ชัน Xbox One เหมือนกันเห็นไหมนี่เราใส่ใจสุดๆเลยนะ เอาอย่าลืมล่ะ แม่งห่วยชิบหาย